กรอบกรอบพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าสิพามากิน กินข้าวพี่น้องค่ะ ตำบักถั่วกับปลานิลแดดเดียวทอดกรอบๆเลยค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะ ได้ถั่วปลีมาค่ะมื้อนี้ ถั่วแหล่ ถั่วปลีถั่วแหล่บ้านเราเด้อจ้ะ นะคะเด้อ กินสองโตก่อนนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ หิวข้าวเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ฟ้าวเฮ็ดตำมะลกปกเป๊กปะลกปกเป๊กพี่น้องค่ะ อื้อ ได้ถั่วนี่มาค่ะ มีใส่กะปูดองพร้อมเด้อค่ะ หือ กรอบกรอบพี่น้อง อืม เอาหมดแล้วนะคะ โอ๊ย หัวมันก็กรอบกรอบ อืม มาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวเช้านำกันค่ะมื้อนี้ อืม ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เมื่อกี้ เอ่อ วิดีโอบ่บันทึกให้ค่ะ <laughs> กินจนจะอิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กดแล้วมันบ่บันทึกเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย เสียดายคักค่ะ <laughs> มาค่ะ อืม ออกมาข้างบ้าน เป็นสิงอแงเนาะค่ะ ไมค์ก็ ทั้งไมค์ทั้งโทรศัพท์ อืม มาแซ่บๆนำกันนะคะพี่น้องค่ะ อืม กรอบๆค่ะ อืม ผักกันจอง มันจะมาแบบสดเลยลวก บ่ฮวก <laughs> แมงวันค่ะพี่น้อง อากาศดีนะคะมัน หอมค่ะ กินไปตอนนั้นมันบ่บันทึกนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ๊ยเสียดายเนาะค่ะเนาะ ตั้งหลายนาทีค่ะก็เอะใจพอดีเนาะค่ะ เกือบได้เหลืออาหารว่างแล้วค่ะ <laughs> อืม ถั่วแหล่ ถั่วปลีนะคะ เอิ้นคือกันบ่คะ สองกระปูพี่น้อง เอาข้าวมาจ้ำ อืม แซ่บค่ะ นัว ปูบ่แม่นปูนาเด้อค่ะ เป็นปูแสม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ <laughs> คุ้มค่ะ มื้อนี้กินอิ่มสองรอบเลยค่ะ <laughs> กล้องก็ได้เนาะค่ะเนาะ กล้องหยอกเนาะค่ะ หยอกแรงไปแหน่บันทึก <laughs> ค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ